Heat
ไม่เลยไม่
ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่เนี่ย response ดีนะ ยกหน้ามอง
อะไร
แต่มกหน้าไม่เต็มนะ ก่อนเราเริ่มพี่ต้องพาลักกี้ยืนข้างพี่ให้ได้ โดยที่เราดึงนะอย่าคุยเอาพี่ลองดูครับ
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ดึงซ้ายซ้ายไปเลยแล้วหย่อน ถูกหย่อนถูกนั่งหมอบแล้ว defend คราวนี้เราจะทวนกันอีกรอบนึงถ้าพี่หันทางนี้แล้วล็อกกี้หันทางนี้ร่วมล็อกกี้ร่วมมือ100 75 50ถ้าเป็นไปได้พี่ต้องเอาให้เขาเอาขาออกก่อนอย่าให้เขาเอาขาเกี่ยว แต่ล็อกกี้ผมว่ามันเรียนรู้ว่าถ้ามันขาเกี่ยวอย่างเงี้ยเราจะ control อะไรไม่ค่อยได้
ใช่ใช่เนี่ย
เนี่ยพอพี่เห็นน่ะแล้วพี่อยู่คนเดียวพี่อาจจะไม่รู้ว่าต้องแก้ไขยังไง
ใช่ใช่
จนล็อกกี้มันเริ่มออกไปเองว่าอ๋อถ้าขาเกี่ยวนะเอาแม่อยู่เนี่ยแค่เนี้ยมันเหมือนกับมันเรียนรู้มันพยายามครับพี่ดึงซ้ายไปถึงซ้ายไปเลยพี่เลยไปเลย เดินไปถึงเส้นเทาแล้วกลับมาครับมันจะต้องชิงกันจังหวะกันนิดนึงครับกลับมาที่เดิมตรงนี้น้องล็อกกี้อยู่นี่รอนั่งหรือหมอบปุ๊บเราจะสั่งคอยดึงมาเลยดึงมาเลยแล้วหย่อน หย่อนนั่งหมอบแล้ว defend เห็นไหมคราวนี้ถ้ามุดเรามองเรื่องของกลไกของ layer เห็นไหมพอพี่ทำได้หูลู่ เห็นไหมตอนแรกที่ยังไม่ทำหูอย่างนี้ตอนนี้หูลู่แต่คราวนี้อย่างที่บอก response response คือการมองถ้ามุดพี่ดึงตะกี้แล้วพี่กังวลว่าน้องหมามันจะเกลียดฉันไหมมันจะไม่รักฉันไหมถ้าเขาทำแล้วมีมองแสดงว่าจังหวะ tempo ใช่ครับแสดงว่าเขายังรู้สึกว่ารักพี่อยู่แล้วเขารู้สึกเห็นภาพพี่แข็งแรงแล้วพี่ดูหูไหมหูหางตาสุนัขไม่ออกกันเห็นไหมถ้าเขาเกลียดพี่เขาจะไม่มองแต่พี่ห้ามทำมืออย่างนี้ <laughs> ถามว่าทำไมเราแบบเล่นเล่นกับลูกเล็กๆน้อยๆทำไมไม่ได้วะเพราะผมไม่อยากให้เขาสับสนครับว่าตอนเนี้ยพี่กำลังแสดงให้เขาดูอยู่ว่าเขาต้องคิดตามแล้วเขาต้องยอมรับพี่จากความแข็งแรงนะ
อืม
สุนัขเขาจะเชื่ออะไรง่ายๆอยู่2เรื่องครับพี่1เห็นกับตา2ได้ยินกับหูเพราะว่าได้ยินกับหูเนี่ยเราจะเริ่มสั่งล็อกกี้คอยเพื่อให้เขารู้สึกว่าเขาโดน obey เขาโดนเราสั่งนะครับเนี่ยล็อกกี้เห็นไหม จะตายพอพี่ทำคนเดียวพี่อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่ปะวะอะไรเงี้ย
อืม ใช่ใช่ใช่พี่สับสนว่า
ว่าควรจะไปต่อหรือควรจะหยุดแล้ว
เพราะว่าวันนั้นอ่ะเออเพราะวันนั้นมันข้ามขั้นตอนมาที่น้องยอมเลยพี่ก็แบบไม่
ครับ ไม่รู้จะไปยังไง
ใช่ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย
ฮะเขาก็เลยแบบเหมือนงงว่าฉันยอมแล้วฉันอะไรแล้วทำไมไม่ปล่อย
ใช่ใช่แล้วบางที
เนี่ยในสวยเห็นไหมเนี่ยร่วมมือ100เองเห็นไหม double lock คือการที่น้องหมายอมรับเองโดยธรรมชาตินะครับเราจะสั่งคอยเวลาสั่งคอยพี่ทำอย่างนี้นะเป็นจังหวะนะครับไม่ต้องรีบคอยขยับ
อืม
กลับ แล้วก็ชมเก่งมากล็อกกี้ถามว่าทำไมต้องไม่ต้องรีบเพราะว่าเราต้องการให้เขาคิดครับถ้าสุนัขคิดตามไม่ทันเราทำไปไม่มีผลสิ่งที่ผมต้องการต่อมาคือ
อืม อืม
response เนี่ยต้องมีคือต้องเช็คต้องมองถ้ามองอยู่แสดงว่าพี่ทำได้คอย
คอย
ขยับด้านข้างครับ กลับไปใกล้ๆ กลับไปใกล้ๆแล้วก็ชมเสียงสูงเก่งมาก
เก่งมากเล
นี่คือ response ถูกนี่คือตัว
ย
response response คือการที่น้องหมาเริ่มคุย concentrate เองการฝึก leader walk จริงๆแล้วไม่ใช่การฝึกกระยอกกระแยกนี้ครับสิ่งที่เราสนใจจริงๆให้น้องหมาชินกับการมองพี่สุนัขทำได้หนึ่งอย่างถ้าเขาเลือกพี่มากกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยต่อไปเนี่ยต่อให้มีใครจะมาเล่นกับลูกพี่อ่ะแต่พี่ฝึกอย่างนี้แล้ว response มันมีสุนัขจะชินในการเลือกพี่มากกว่าเราจะไปอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวพี่ลองสั่งคอยนะครับแล้วออกด้านข้างนะครับเอาลองดูครับคอย
คอย
ขยับ กลับ ชมเสียงสูงครับ
เก่งมากเล
response คือตัวนี้
ย
ถ้าสั่งคอยแล้วน้องหมานั่งเฉยๆโง่ๆบื้อๆไม่มองพี่ อันนี้ผมถือว่า fail อาการเกาเลียเท้าเลียเพศคืออาการเครียดผมเรียกคิดในทางบวกเห็นปะ response นี่คือตัวที่ผมต้องการคอย
คอย
ขยับ กลับ ชมเสียงสูง
เก่งมากค่ะ
นี่คือที่ผมต้องการใช่ response สำคัญสุด
ทำไมอยู่กับครูเอกดีจังเลย
ผมว่าเป็นเพราะพี่เห็นผมแล้วพี่มั่นใจภาษาร่างกายพี่เลย balance rockie มันก็ดูพี่แหละจริงๆแล้วมันน้องหมามันดูเจ้าของมันไม่ได้ดูผมหรอกผมไม่ได้มีของแต่ถ้าผมจะขายของผมอาจจะบอกว่าผมมีตะกรุดพี่สนใจเช่าไหมไม่มีโอเคเราจะใส่มุมนะครับพี่สั่งคอยเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อเหรอ ฮะ
แล้วคราวนี้เราจะไปทิศทางด้านหน้าทิศทางด้านหน้าคือสั่งคอยเราก้าวมาด้านหน้าเขานะครับแล้วเราหันคอยขยับ
ค่ะ คอย
กลับ เนี่ย response สวยเถอะไม่สมมติโดดปุ๊บไม่พี่บอกเขาไม่หนึ่งทีไม่ปุ๊บถูกนั่งปุ๊บสั่งคอยครับคอยแล้วมาด้านหน้าเลยครับถูกครับมาด้านหน้าเลยด้านหน้าขยับ
ไม่ คอย
กลับ แล้วชมเสียงสูงครับ
เก่งมากครับ
นี่คือ response ที่สนใจสวยมากสวยมากเดี๋ยวเราจะไปอีกมุมนึงครับไอตัวเนี้ยเดี๋ยวพอพี่ชมเขาอะแล้วเราจะได้จับตัวละ
คอย
เดินวนเลยครับ เก่งมาก
เก่งมากคร
ลูบหัวสองทีสัองทีนะหนึ่งสองอ่ะพี่ยืน
บ
smart ถามทำไมต้องสองทีเราจะเช็คสองอย่างครับหนึ่งถ้าเธอเชื่อฟังแม่4ครั้งติดเธอจะได้รางวัลใหญ่คือ skinship
อื
อย่างที่หนึ่งนะอย่างที่สองถ้าพี่
ม
skinship แล้วน้องหมามันเหมือนได้คืบเอาศอกอ่ะเฮ้ยแม่ลูบตัวไว้ลุกเลยแสดงว่าภาพจำของเขาอะครับเขามองว่าพี่อ่ะอ่อนแอ
อืม อ่า
เหมือนกับว่ามันเปิดโอกาสอ่ะเฮ้ย
เหมือนคิดว่าเรารักเขามาก
ใช่แต่สมมติถ้ามัน perfect จริงๆคือเวลาพี่บอกเก่งมากพี่ลูบหัวสองทีปุ๊บปุ๊บน้องหมาต้องอยู่ท่าเดิมครับน้องหมาต้องไม่คิดออกไปเองว่าพี่อ่อนแอโอเคไหมอ่ะคราวนี้พี่ดึงมาข้างๆก่อนเดี๋ยวเราจะทำ
อืม
full set เวลาดึงต่ำๆพี่ซ้ายนะให้ยืนระนาบเดียวกับเราซ้ายดึงไปเลย เนี่ยน้องหมาไวกว่าพี่อ่ะซ้ายมือเราแล้วหย่อน อีกนิดนึงจังหวะนี้ถูกถ้าเขานั่งหรือหมอบอย่างเงี้ยผมโอเค
แต่ขาเขาล็อกอันนี้อยู่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆแก้ครับเพราะต่อยพี่ดึงไปดึงมานะแล้วถ้าจังหวะหรือ response มันถูกนะน้องหมาไงก็มองแต่ถ้ามันไม่มองเลยสิหรือว่าหางจุกก้นเลยนะแสดงว่ามันกลัว
อืมอืม
ถามว่าทำไมการดึงไปอย่างเงี้ยแล้วน้องหมายังมองแสดงว่าจังหวะที่มันคือ challenge ต่างคนต่าง challenge เนี่ยเขาก็ลองสุ่มดูเดินได้ไหมถ้าพี่เดินปุ๊บพี่ดึงกลับไปแล้วก็หย่อนถูกครับแล้วเราเดินใช่เราทำ
อืมอืม
full set เลยครับ เดินเดินเดินมาเดินได้แต่มันแกล้งงี่เง่าอ่ะแกล้งกระโดดกระยึกกระยึกอ่ะเดินดีๆก็เดินได้ครับแกล้งแบบเอาขาพันจักแร้เพื่อให้พี่แบบมาสนใจอ่ะแบบสั้นได้นะพี่โอเคซ้ายซ้ายนะแล้วหย่อนถูก ปึ๊บ ดูดิ
คอย
ใช่ขยับ กลับ แล้วชมครับ
เก่งมาก
คอยด้านหลังครับคอยไปด้านหลังครับขยับ
คอย
กลับ แล้วชมครับ
เก่งมากครับ
ด้านหน้าครับคอย
คอย
ขยับครับ พี่ต้องหันเข้าไปหาเขาเอาใหม่คอย
คอย
เดินมาด้านหน้าครับหันหน้าเข้าไปหาเขาหันหน้าใช่ครับขยับกลับกับที่เดิมครับแล้วก็ชมครับ
เก่งมากครับ
คอยเดินวนครับ
คอย
ผมสนใจ response นะคือการตอบสนองการยกหน้ามองนะดูพี่ไม่มีขนมหรือของล่อนะอันเนี้ยแสดงว่าจังหวะที่พี่สื่อสารเข้าไป น้องหมารับตามทันเก่งมากลูบหัวสองที1
เก่งมาก
2อยู่ smart smart โอเคสวยงาม1 2 3 4 5เรียกชื่อชมและอุ้มเลยครับ
เก่งมากครับผม
ถูกนี่คือจังหวะถูกครับ แค่นี้เอง แสดงว่าพี่จริงๆทำถูกก็แหละแต่พี่ไม่รู้